สวัสดีครับลำไยคริสตัลนะครับต้นนี้ลำไยคริสตัลสีม่วงนะครับผม ติดลูกเยอะเลยครับต้นนี้ นะครับ ติดลูกแล้วก็มีที่เป็นดอกอยู่ก็มีนะครับผมด้านในเยอะมากครับผม นี่ นะครับ <coughs> นี่ครับก็มาออกดอกอยู่ก็มีนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้อายุก็4 ปีกว่าเกือบ5 ปีแล้วครับผมนี่ ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่สวยมากต้นนี้ ดูด้านล่างด้วยนะครับ นี่นะครับผม ใครบอกก็ลำไยคริสตัลติดไม่เยอะนะครับผมลูกไม่เยอะนี่นะครับ ถึงดินนะครับผมถึงดินเลยนะครับ ครับไปดูต้นนะครับนู่นข้างบนก็เต็มนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ